ดวงแม่นๆ ดวงรายปักษ์ในช่วงครึ่งเดือนหลังระหว่างวันที่ 16 ถึง 31 ธันวาคม 2566 ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดวงการงาน ดวงการเงินหรือดวงความรัก ว่าแต่ดวงชะตาของแต่ละวันเกิดนั้นจะเป็นอย่างไรบ้าง มาฟังกันสำหรับคนเกิดวันเสาร์ทางด้านการงาน การงานของคุณในช่วงนี้เตรียมใจรอกันไปเลย เป็นช่วงที่คุณจะต้องทำงานแบบหัวหมุน เรียกได้ว่าเป็นช่วงที่คุณงานเยอะแบบตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อต จะมีงานหลายอย่างเข้ามาให้คุณทำไปพร้อมๆกัน เป็นช่วงที่คุณจะทำงานเหนื่อย ส่งท้ายปีเลยก็ว่าได้ทางด้านการเงิน การเงินของคุณในช่วงนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะดีขึ้น ไม่ค่อยติดขัดเหมือนช่วงที่ผ่านมา เร็วๆนี้คุณจะมีช่องทางในการหาเงินเพิ่มขึ้น นอกจากจะได้เงินจากงานประจำแล้ว อีกไม่นานจะมีคนใกล้ชิดเข้ามาเสนองานพิเศษ ที่จะช่วยให้คุณมีรายได้มากกว่าเดิมทางด้านความรักคนมีคู่ในช่วงนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะไปรู้ความลับของคนรักแบบไม่ทันตั้งตัวสำหรับคนโสดในช่วงนี้มีเกณฑ์ที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคนที่เด็กกว่า หวังว่าทุกคนจะนำคำทำนายไปเป็นแนวทางวางแผนชีวิต ควบคู่ไปกับการใช้สติ ตั้งอยู่บนความไม่ประมาท แล้วชีวิตจะราบรื่น ดวงเปิด ดวงปัง แน่นอน